สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้มาเบิ่งหวัดดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน อากาศฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวนั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝนตก ห่าลางหม่องก็ฝนตก แต่ว่ากรุงเทพฯบ่ตกดอกพี่น้อง หม่องป้าเดือนอยู่บ่ตก พระราม 6 บ่ตก เดือนอยู่พระราม 6 บ่ตก ฝนบ่ตก ฮ้อนฮ้อน แดดคักแดดแน่ ป้าเดือนสิให้เบิ่งแดดเด้อพี่น้องนะ เบิ่งพู้นน่ะ แดด แดดคักแดดแน่ เบิ่งแดดคัก แดดคักพี่น้องเอ้ย แดดคักหลาย เบิ่งเจ้าเสือมา เสือ เสือ โอ้ย กินอาหารยังไม่เสร็จเลย กินให้หมดลูก กินให้หมด นี่ นี่ เป็นเจ้าเสือมาพี่น้อง นี่ ฮอดยามบ่ายหนีลูกมาเด้พี่น้องเอ้ย หนีลูกมา หนีลูกมากินอาหาร ฮอดยามบ่ายหนีลูกมากินอาหาร แต่เหลือโตน เหลือโตน จ่อยจ่อยเบิ่งแหน่ สิได้ไปซื้ออาหารเสริมมาไว้ให้กินอีกอยู่นี่ แต่เหลือโตนซาดให้ ป้าเดือนสิบ่อยู่ สิไปเลือกตั้ง มาสิได้กินอาหารบ่น้อ ป้าเดือนบ่อยู่นี่เนาะ แต่เหลือโตนซาดให้เนาะ ป้าเดือนบ่อยู่สิได้กินอาหารบ่น้อ พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนบ่อยู่ย้านเจ้าเสือบ่ได้กินอาหารอยู่แล้ว แต่ว่าป้าเดือนสิเอาไปไว้หม่องใดดี ป้าเดือนบ่อยู่ ป้าเดือนก็สิถิ่มไว้ให้อยู่ดอก ห่าเทื่อมา มันแม่นแมวตัวอื่นสิมากินซะบ่ เพราะว่าแมวจรอยู่เขตนี้หลายหลายเด้พี่น้อง แมวจรบ่แม่นน้อยเด้ ซุมอื่นมาคราวเดียวก็แล่นหนี ซุมอื่นมาคราวเดียวก็แล่นหนีเนาะ อันนี้เจ้าเสือมาอยู่ได้หลายชั่วโมงแล้วนี่ ตั้งแต่มานี่ บ่ทันไปอยู่ อีกจักหน่อยเขากินอิ่มแล้วเขาก็ไป ป้าเดือนเทอาหารให้กินสองเทื่อแล้ว ก็ให้ปลาไปกินสองตอนเนาะ นอนเอาเหมาะอยู่นี่ เนาะเสือเนาะ เสือ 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 แต่กี้บ่ให้ป้าเดือนจับเด้ เดี๋ยวนี้ให้ป้าเดือนจับ ให้จับอยู่พี่น้อง แต่กี้บ่ให้จับหรอก แต่กี้หวงโต คันว่าแต่จับจั่งซี้ คางหึมหึมใส่เฮาโลด เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ผัดได้กินอาหารนำป้าเดือนดู๋ๆ บ่ขู่ป้าเดือนแล้ว แต่กี้ขู่ดีดี ว่าแต่ไปใกล้จั่งซี้ ฮือ ฮือ ฮือโลด แต่เขาก็ยังบ่สนิทใจดอกพี่น้อง ป้าเดือนสังเกตเบิ่ง ห่าลางเทื่อเขาก็เป็นระแวงอยู่ แบบเขายังบ่ไว้วางใจเฮาเท่าที่ควรเนาะ ก็คือเฮาจั่งซี้ล่ะ บ่กล้านั่นปานใด ก็ย้านเขากัดคือกัน เพราะว่าเขาเป็นแมวจร เขาเป็นแมวจรเนาะค่ะเนาะ เขายังให้ลูกกินนมอยู่ เฮ็ดจั่งใดน้อ ป้าเดือนอยากเอาเขาไปเฮ็ดหมันให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ เพื่อนป้าเดือนก็ว่าอยู่ เพื่อนป้าเดือนก็ว่าอยากเอาไปเฮ็ดหมันอยู่ เพื่อนป้าเดือนชวนป้าเดือนเอาไปเฮ็ดหมันอยู่ คันจับได้เอาเขาใส่กรงไปเฮ็ดหมันบ่ ว่าซั่นว่า นี่ล่ะหม่องหนึ่งหม่องป้าเดือนย้านเขาบ่มาหาป้าเดือน กะเทื่อจับไปแล้วเขาสิบ่มาหาเฮา เขาสิเข็ดสิหลาบเนาะค่ะเนาะ เขาสิไปเลย เตลิดเปิดเปิงไปเลยจั่งซี้ ย้านเขาบ่มา ย้านเขาระแวงแหม ย้านเฮาไปเฮ็ดเขาแล้วย้านเขาเจ็บ เขาสิจำ เขาสิบ่นั่นแหม มันสิปล่อยเขาสุดลูกเอาเอง มันสุดลูกเป็นบ่น้อแมวนี่เนาะ จั่งคือคนไคอยู่เด้เนาะ คนก็อายุ 60 ปีก็สุดโลกและสุดลูกแล้ว สุดประจำเดือนแล้วเนาะ แมวก็เป็นประจำเดือนเป็นเด้พี่น้อง ตอนนั้นป้าเดือนเห็นมาเนาะ ยามเขามานั่งจั่งซี้ ยามเขาเป็นเลือดเขาก็คือหมาคือกันน่ะ หมาก็เป็นประจำเดือนเป็น เลือดเขาสิออก บ่ต่างกันกับคนดอก ป้าเดือนสังเกตเบิ่ง ป้าเดือนนึกว่า อ้าว เลือดอิหยังออก ที่ไหนได้ เขาเป็นประจำเดือน เป็นคือกันเนาะพี่น้อง ป้าเดือนก็เห็นหมาคือกันน่ะ หมาก็เป็น แมวก็เป็น เฉพาะเขามีลูกน่ะ เอานอน นอนลูกนอน นอน จะรีบไปไหน นอนก่อน พักผ่อนก่อน ไปหาลูก ลูกก็แหนนมมันตั๊ว พักผ่อนซะก่อน ไปออกลูกไว้ไสบุ บ่พาลูกย่างมาเฮือนเลย ธรรมดาต้องย่างมาหาป้าเดือนแหม เอาลูกมา น้องอยากเลี้ยงลูกซอยอยู่ บ่เอามาเว้ย เนาะ ฮะ เสือไม่ยอมเอามาเลยเหรอ ฮะ เอาลูกไปไว้ตรงไหนเนาะนี่เนาะ นี่ หาลางเทื่อมาจั่งซี้ ลูกบ่ทันกินนม นมเขาขัดเด้พี่น้อง นมเขาขัด นมเขา เบิ่งนม แต่ว่ามื้อนี้คือสิลูกดูดมาแล้วล่ะ หัวตะมานี่ นม เบิ่งนม นมเขาบ่ขัด ลูกดูดมาแล้วตา ป้าเดือนก็บ่ฮู้เลี้ยงแมวเนาะ บ่ฮู้ว่าลูกเขากินนมจักเดือน เขาให้ลูกทิ้งนมจักเดือนก็บ่ฮู้ พู้น เบิ่งพี่น้อง นอน นอนให้ป้าเดือนเล่นนม เพิ่นกลิ้งไปทางพุ้น กลิ้งไปทางพุ้นแล้ว เอาพลิกมา พลิกมา มานี่ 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 เร็ว พลิกกลับมา เนี่ย เอาไปไหนอีกแล้วนะ มานี่ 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 อันนี้ก่อน โอ้ย สิไปทางใดเนาะ เกียมสิหนีแล้วคะนี่ เล่นนำแหน่ สิหนีจากป้าเดือนแล้วบัดนี้ สิหนีไปทางใด อยู่นำกันซะก่อน อย่าฟ้าวหนี วันเสาร์ป้าเดือนก็สิหนีไปนั่นแล้ว เพราะว่าป้าเดือนต้องไปเลือกตั้งอยู่ลพบุรีเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิขึ้นรถไป เพิ่นก็บอกให้ป้าเดือนขี่รถไปนำอยู่ดอก แต่ว่าป้าเดือนอยากขี่รถไปต่างหาก เทื่อนั่งรถไปก็เทื่อได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังไปเนาะ นั่งนำเจ้านายก็บ่ได้กล้าถ่ายล่ะ ป้าเดือนก็เลยอยากนั่งไปส่วนตัวเจ้าของ ไปช่วงค่ำๆ สิประมาณนี้ล่ะ คันแม่นป้าเดือนไปขึ้นรถเนาะ ไปขึ้นรถไปลพบุรี ขี่รถตู้ไป ไปฮอดก็ไปจอดอยู่ศาลพระกาฬ ไปลง คันบ่ลงศาลพระกาฬ ป้าเดือนก็สิไปลงสระแก้ว ลงสระแก้วลพบุรี แล้วก็สิให้ลูกมารับ ลูกก็สิมารับป้าเดือน รับเข้าบ้าน บ่รับไปหยังดอก จากบ้านป้าเดือนไปฮอด เพราะว่าป้าเดือนอยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิไปเข้าบ้าน คันเหมารถเข้าบ้านก็แพง 200 พู้น เหมารถเข้าบ้าน จากสระแก้วไปฮอดบ้านเอื้ออาทร น้ำมันแพง เขาก็เลยเอาแพงนำ เขาก็เลยเอา 200 ป้าเดือนเหมางวดก่อนก็ 200 กลับไปกลับมาลูกบ่อยู่บ้าน มีรถอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่มีคนขับ ป้าเดือนก็เลยเหมารถเขาไป กลับไปกลับมา ให้รถคันเก่าแล้วมารับ ขาไปขามา 200 รวมกันเป็น 400 เลย 400 เนาะ เสียงกาฮ้องก้าก้าอยู่พุ้น พุ้น พอเขาได้ยินเสียงกาเบิ่ง มืนตาฟังเสียงกาเด้พี่น้อง เขานอนอยู่อันนั้น เสือ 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 เพิ่นเงยหน้าเบิ่งเฮาเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ คือสิมีความสุขอยู่ดอก เขาได้กินอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาได้กินอิ่มแล้ว เขาเริ่มไว้ใจเฮาแหน่แล้ว เพราะว่าการคุ้นชิน การเขาให้เฮาลูบเฮาคลำเนาะ เบิ่งเขานอนเกยขาป้าเดือน เขานอนเกยขาป้าเดือน หลับตามึงอยู่พี่น้อง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุ โอ้ย หาว อยู่รอดปลอดภัย มานี่มา มานี่มา มานี่ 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 มาลาพี่น้องเฮาก่อน มาเร็ว มา มานี่ มานี่ มาเบิ่งกล้องแท้ มานี่ เอาเร็ว เออ นอนดีๆ ป้าเดือนก็สิให้จบคลิปกับเจ้าเสือนี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ป้าเดือนก็เล่นกับเจ้าเสือให้เบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ เขาก็เริ่มคุ้นชินกับป้าเดือนแน่เนาะ มานี่ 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 แมว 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 เสือ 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 เออ นอน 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 อย่าไปไหน อย่าเพิ่งไปทางใด ลาพี่น้องเฮาก่อน เพิ่นสิได้เหลือโตนซาด เห็นบ่นี่ อันนี้แมวจรเด้อค่ะเด้อ แมวจรป้าเดือนนั่น เขามากินข้าวทางพี้ ป้าเดือนก็เลยป้อนข้าวป้อนน้ำเขา เลี้ยงเขา แต่ว่าเขาบ่อยู่นี่ดอก เขากินอิ่มแล้วเขาก็หนีไปหาลูกเขา ยามเขาหิวเขาก็มาใหม่อีกคือเก่า แน่ มาเฟียขาป้าเดือนอีกแล้ว นอนอยู่ นอนอยู่ บ่ต้องมาเฟียดอก เดี๋ยวสิได้ลาพี่ลาน้องแล้ว เอา ลาพี่ลาน้องก่อน ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจ้าเสือสิมาหม่นป้าเดือน สิบ่ได้นั่น เขาสิอยากเมือบ้านเขาโลดติ เขาสิอยากไปหาลูกเขาติ เขาเอาลูกไปออกไว้ทางใดบุ ไปนั่นทางใดบุ ป้าเดือนก็สิเห็นตั้งแต่ยามเขามาจั่งซี้ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. Bye. หวัดดีค่ะ